ไปดูฝรั่งเศสกันก่อน
ไปฝรั่งเศสก่อนครับ
นะคะ คู่ตีสองเมื่อคืนนี้ค่ะ ฝรั่งเศสลงสนามนะคะในฐานะเต็งแชมป์เจอกับออสเตรีย แต่ปรากฏว่า
ครับ
เต็งแชมป์เนี่ยก็โอ้โหไม่ง่ายนะ
ไม่ง่าย นี่จังหวะหลุดเดี่ยวใช่ไหมอ๋อนี่ยังนี่ยังไม่ใช่
ใช่
นี่ยิงไม่เข้าก่อน
อ่า
เอ็มบัปเป้นี่คือโหป่วนไปเรื่อยนะ
เอ็ม
ทั้งขวาทั้งซ้ายเป็นหัวหน้าทีมนะครับ มันถึงวันที่เขาต้องแบบแบกประเทศชาติแล้วอะ
ใช่ อืม
จากที่ตอนสมัยก่อนเคยแย่งหัวหน้าทีมกับอองตวนกริสมัน
ใช่
แต่ว่าออสเตรียก็ไม่หมู
ใช่ค่ะ ออสเตรียก็ไม่หมู แล้วคิดดูประตูที่เนี่ยดูจังหวะนี้ขึ้นมาก็มีโอกาส
ซาบิเซอร์จ่ายสวยมากนะ
ใช่ คือตอนแรกคู่นี้เราก็คิดว่าจำได้ไหมว่าตอนแรกคิดเอ็มบัปเป้เผื่ออาจจะยังฟิตไม่ได้ลงเกมนี้เจอออสเตรียไม่เป็นไรหรอก
ครับ
โอ้โห บอกเลยไม่หมูนะคะ
ไม่ลงแย่เลยอ่ะ
ไม่ได้ลงในแย่เลยนะ
ครับนี่เดมเบเล่
เออ
ฝรั่งเศสก็จริงๆตัวดีมากนะครับเนี่ยดูเอ็มบัปเป้ครับไปเล่นทางขวาด้วยนะครับเจอกับลาฟลังนิกแล้วครับที่คุมออสเตรียนะครับ
ใช่ อืม อืม ใช่ แล้วที่จังหวะที่เป็นประตูเนี่ยนะคะ เป็นการทำเข้าประตูตัวเองค่ะ
ครับ
โอ้ คือเอ็มบัปเป้เนี่ยกระชากบอลหยอดเข้ามาในเขตโทษ ปรากฏว่าเป็นโวเบอร์เนี่ยไป หม่งผิดเหลี่ยม
อื ม
นี่ถ้าเกิดเป็น ประตู คือไม่ได้ทำเข้าประตูตัวเองนี่ลูกนี้สวยมากเลยนะ
ครับ
จังหวะโหม่งนี่มันดูสิ โอ้โห
<laughs> มงทำประตูคงไม่เป๊ะเท่านี้ <laughs> โกงงงเลย นี่อาร์ดีเรเบลและจังหวะนี้ครับเต็มไวรัลในอินเทอร์เน็ตครับ
ค่ะ
หลุดเดี่ยวแบบนี้ครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นโอ้โหเอ็มบัปเป้ยิงออกครับ
เกิดขึ้น กดดันไงกดดัน
ผมไปดูภาพหลังประตูนะคือเหลือเชื่อที่เขาลังเลในการที่จะยิงช็อตแรกเออ
กดดัน ว่าจะยังไงใช่ไหมเนี่ยดูมุม
โอ้โหพอพอจะกดอีกทีหนึ่งบอลมันใกล้เท้าครับเนี่ยพอแต่งรอบสองครับปุ๊บ
โอ้โห
ใกล้ไปหน่อยแล้วมันไม่มีจังหวะการโค้งเหลือเชื่อครับลูกนี้
อืมมันโค้งอ่าใช่ มันโค้งหลุดออกไป มันไม่โค้งเข้าเนาะ
เออ
หลุด
ก็ยังบุกต่อ เอ่อซ้ายของฝรั่งเศสก็โอ้โหเล่นก็ได้โหดครับแต่แค่มันไม่มีประตูที่สองนะครับ
ใช่
นี่ครับเตโอเอนเดสนะครับ จิ้มไม่โดนครับอองตวน ไม่ใช่เป็นโต้นะอองตวนกริสมัน
คริสต์มาส
และกองเต้ก็โหเล่นอย่างดีเลยนะฮะ
โอ้เมื่อวานกองเต้ดีมาก
อืม
เป็นคนแบบมีสิบปอด น่ากลัวจริง
โอ้โหนี่โฟฟาน่ายิงติดเซฟ คือมันควรจะได้ลูกที่สองหลายรอบนะครับ
ค่ะ
แต่ก็มีประเด็นใหญ่เรื่องของคิเลนเอ็มบัปเป้จมูกหัก
ใช่ จมูกหักเลยค่ะ เมื่อวานเมื่อวานนี้นะคะ ได้รับบาดเจ็บช่วงนาทีที่ แปดสิบห้า นะคะ คือถ้าใครเห็นภาพเนี่ยขนลุก เลือดนี่คือแบบ แล้วจมูกนี่คือเบี้ยวเลยอะ่ะ คือ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก
ครับ
ซึ่งแน่นอนแต่ข่าวล่าสุดเนี่ยคือเช็คออกมาแล้วนะคะ
นี่ฮะ
เอ็มบัปเป้เองเนี่ยยังไม่ผ่าตัดค่ะ คือรักษาเบื้องต้นละ แต่ถ้าผ่าตัดมันมันคือถูทัวร์นาเมนต์นี้จบเลยอะ่ะ
ใช่จบเลยเนี่ยจังหวะ
ก็แพทย์ดูแล้วคือยังไม่ผ่าตัดได้แต่ระหว่างเนี้ย คือก็คงต้องใส่หน้ากาก ก็จะกลายเป็น
The Mask
<laughs> แต่ทีนี้เอ็มบัปเป้ก็เหมือนขำนะ เหมือนแบบช่วยเลือกหน้ากากหน่อยว่าเลือกหน้ากากอะไรดีใช่ป่ะ
เหรอ มันแรงมากเลยนะ
แรงมาก จมูกบิดอ่ะโอ้น่ากลัวมากเลย
สะบัด โอ้โห โขกไปโดนหัวเขานะ
จังหวะกริสมันอีกอันนึงก็ที่โดนนี่ก็น่ากลัวมาก
ใช่โดนไอ้ เนี่ยดูของก็เออทางเอ็มบัปเป้ก่อนนะรับแรงเฉื่อยครับโอ้โห
โอ้โไปโดนกันคือตรงเนี้ย
หัวไหล่แข็งมาก
คุณผู้ชมลองจับหัวไหล่ตัวเองมันจะมีกระดูกมันจะมีกระดูกอยู่อะซึ่งอันนี้คือจมูกเขาว่าจังหวะแบบจังหวะนั้นมันไปฟาดแล้วโดนหัวไหล่พอดี โอ้ จะเป็นลม
ซวยมากเลยนะ
จริงๆ
เปิด
ใช่
หัวมาแบบนี้แต่ว่าต้อง
โอ้โหดูดิ
มันเบี้ยวไปเลยฮะ
จมูกเบี้ยว <laughs> นี่นะดูแล้วขนลุก นะอะแต่ก็ จบเกมค่ะ ชนะไป หนึ่งศูนย์ นะคะสำหรับฝรั่งเศส
อืม
ก็เดี๋ยวจะไปเจอกับเนเธอร์แลนด์ส่วนออสเตรียเดี๋ยวจะไปเจอโปแลนด์นะคะยี่สิบเอ็ด
ครับ
มิถุนายนนี้ทีนี้มาดูหลังเกมกันหน่อยค่ะเดชองนี่คือเซ็งเลยนะคะจากอาการบาดเจ็บของเอ็มบัปเป้นะบอกว่าเอ่ออาการของเขาก็คือจมูกหักนั่นแหละกระดูกคือจังหวะที่ไปกระแทกแต่ ซึ่งการรักษาขั้นแรกจากทีมแพทย์ละแล้วก็ยังไม่ผ่าตัดตอนนี้ก็คือเหมือนจะดามเอาไว้ก่อนสวมหน้ากากป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อลงสนามแล้วก็ยังลงเล่นได้แต่ ถามว่าการบาดเจ็บแบบนี้จะส่งผลต่อทีมไหมก็คือส่งผลแน่นอนถึงแม้จะลงเล่นได้ใส่หน้ากากแต่เนื้อออกปะป๊อปความเจ็บอะ
อืม
มัน ดามไว้หรืออะไรยังไงมันก็ไม่เต็มที่อะไม่เต็มร้อยอะนะคะแต่เกมนี้เนี่ยก็พอใจกับผลชนะนะคะโดยรวมก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่การจัดการกับบอลจังหวะแรกจังหวะสองบางจังหวะเนี่ยคือมันยังไม่ดีพอนะทีมนี้มีคุณภาพแล้วก็มีพรสวรรค์และมีความสามัคคีในกลุ่มผู้เล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องรักษาสิ่งนี้ไว้นะคะแล้วก็พอใจกับการคว้าสามแต้มแรกในศึกเอ่อในนัดแรกของยูโรในครั้งนี้
ครับ ครับ อืม
มีเดี๋ยวคนบอกเอ็มบัปเป้หน้ากากนินจาเต่าต้องเข้าแล้ว
แต่เมื่อวานผมว่าเป็นวันดวงไม่ดีของเขานะ
ใช่
ยิงไม่เข้าแล้วจมูกมาหักนัดเปิดสนามอีกนะ
อืม ใช่
นัดเปิดของฝรั่งเศสนะครับ
นี่เอางี้ถามคุณผู้ชมดีกว่าเดี๋ยวคืนนี้มี คืนนี้มีโปรตุเกสใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวพอจบรอบแรกหรือเอาง่ายๆวันนี้เหลือแค่โปรตุเกสพอมีใครเปลี่ยนใจแล้วบ้างไหมมีใครดูฟอร์มนัดแรกของแต่ละทีมแล้วเปลี่ยนใจแล้วบ้างไหมว่าแบบ เอ๊ะฉันสลับเต็งแชมป์หน่อยดีกว่าป๊อปมีไหม
อืม
มีบางคนตอนนี้เขาสลับฝรั่งเศสกับเยอรมันแล้วนะ
ผมผมไม่คิดผมไม่คิดเรื่องแชมป์อยู่แล้วอะ
อ๋อเหรอ
มันคิดไม่ได้อะมันคือมันคิดไม่ออกบอลทัวร์นาเมนต์มันเดาออกยากมาก
มันดูยากเนาะ ใช่ ใช่ แล้วก็มีคนเริ่มแบบว่าพูดกันขำๆว่าแหมดูบ่นอังกฤษกันว่าแบบ หนึ่งศูนย์ เล่นน่าเบื่อฝรั่งเศสเมื่อคืนก็
อิตาลีก็ไอ้นี่เหมือนกันเบลเยียมแพ้เลย
อิตาลีใช่ ใช่นะคะอ่ะก็ตารางคะแนนในกลุ่ม
<laughs> ครับ
ดี ค่ะเนเธอร์แลนด์ตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะคะสามคะแนน
อืม
แล้วก็ตามไปด้วยฝรั่งเศสสามคะแนนเหมือนกันส่วนโปแลนด์กับออสเตรียก็ยังไม่มีคะแนน
ใช่ครับ